ดีธรรมบัญญายชุดพุทธศาสนาในฐานะเป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์โดยพระพรมคุณาพรออ,อประยุตโตวัดยาณเวศก,กวันตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องที่สองเจตคติแบบวิทยาศาสตร์ เจตคติแบบพุทธตอนที่สองบรรยายเมื่อวันที่2มีนาคมพุทธศักราช2534ยังไม่ค้นพบความจริงนี้เรายังต้องดำเนินชีวิตอยู่ชีวิตเราต้องดำเนินไปในท่ามกลางสิ่งแวดล,อล้อมและสังคมเราจะอยู่อย่างไรให้ดีที่สุดอันนี้วิทยาศาสตร์จะไม่มีคำตอบเพราะว่า น้นขอบเขตของตนอยู่ที่การแสวงหาความจริงฉะนั้นตอนที่ว่ายังไม่พบความจริงยังไม่รู้ความจริงว่าอะไรแน่นอนนี้เราจะต้องดําเนินชีวิตของเราให้ดีงามที่สุดตอนนี้คือเจตคติแบบพุทธที่ก้าวเข้ามาสู่การดํานดเนินชีวิตด้วยเพราะในขณะที่เราแสวงหาความจริงแม้เรายังไม่รู้ความจริงหรือในชีวิตของแต่ละคนนี้ก็รู้ความจริงไม่เท่ากันบางคนอาจจะรู้ความจริงมากมายแล้วอาจจะบอกว่ารู้ความจริงถึงที่สุด แต่คนจํานวนมากเขายังไม่รู้ความจริงนั้นแต่คนที่ยังไม่รู้ความจริงก็ต้องดําเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เช่นเดียวกันแล้วในเมื่อเขายังไม่รู้ความจริงนั้นเขาจะดําเนินชีวิตอ,อย่างไรอันนี้คือตอนที่เจตคติแบบพุทธเนี่ยจะให้คําตอบแก่เราเ mm. จตคติแบบพุทธจะให้คํตาตอบในการดําเนินชีวิตอย่างไรการนําเจตคติแบบมองอะไรตามเหตุปัจจัยมาใช้ก็เช่นว่าเมื่อเราจะทําอะไร mm. ดําเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้มนุษย์นี้ อยู่โดยการที่ว่าวมุ่งหวังผลสําเร็จมุ่งหวังสิ่งที่เป็นผลเป็นสิ่งที่ดีงามที่ชีวิตต้องการอันนี้สิ่งที่ชีวิตต้องการที่เป็นผลนี่จะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรอันนี้คือปัญหานะอันนี้มนุษย์จํานวนหนึ่งแม้แต่ว่าในวิวัฒนาการของศาสนาก็จะเกิดขึ้นทำดังนี้คี่ว่าเมื่อต้องการผลที่ที่ประสงค์จะทํำยังไงเมื่อตนเองทําไม่ได้ก็คิดว่ามีอานาจสักดิธิ์อยู่เบื้องหลัง โดนบันดาลเ,เทพเ,พเจ้าเป็นต้นแล้วแม้แต่ผลร้ายที่ไม่ต้องการเพศภัยอันตร,รายต่างๆ,างๆเกิดขึ้นก็น,นึกว่ามีสิ่งที่มีอำนรราจโดนบรรดาลอยู่เพราะตัวเองไม่รู้ไม่เข้าใจทําอะไรไม่ได้ก็จะทํำยังไงเมื่อเชื่อในอำนาจสิ่งประสิทธิ์เหล่านั้นก็มีวิธีการที่ว่าอ๋อเมื่อมีเทพเจ้าเราก็จะต้องอ้อนวอนขอให้โดนบรรดาลให้เราถ้าเป็นภัยอันตรายก็ขอให้ยกเว้นให้ช่วยให้รอดปลอดภยัย ถ้าเป็นสิ่งที่ดีงามต้องการยังไม่ได้ก็ขอให้เทพเจ้านั้นได้ช่วยโดนบันดาลให้แก่ตนด้วยให้รางวัลแก่ตนอันนี้ก็เป็นวิธีการของมนุษย์ในยุคที่ผ่านมาซึ่งอันนี้ไม่สอดคล้องกับเจตคติแบบพุทธศีลและก็ไม่สอดคล้องกับเจตคติพุทธศาสนาพุทธศาสนาถือว่าจะต้องมองสิ่งทั้งหลายตามเหตุปัจจัยเมื่อเราต้องการผลที่กระทําผลนี้จะเกิดจากเหตุเมื่อสิ่งนั้นเป็นผลที่เราต้องการมนุษย์ก็จะต้องกระทําเหตุของมัน เพราะฉะนั้นเราจะหวังผลสําเร็จด้วยการต้องกระทําเมื่อเราต้องการอะไรก็ต้องกระทําตามเหตุตามปัจจัยเอามันอันนี้ก็คือทตุทีหรือเจตคติแบบพุทธที่นํามาสู่การดําเนินชีวิตก็คือการที่ว่าจะดําเนินชีวิตโดยที่ว่าสร้างผลสําเร็จที่ต้องการด้วยการลงมือทําด้วยความเพียรพยายามอันนี้คือหลักของการพึ่งต้นและหลักของความเป็นไปตามเหตุปัจจัยและหลักที่เราเรียกว่าหลักกรรมนั่นเอง หลักกรรมก็คือจุดนี้คือการที่มุ่งหวังผลสาเร็จด้วยการลงมือทําไม่ใช่ว่าหวังอ้อนวอนนอนรอคอยโชคอันนี้เป็นทัศนคติที่ตรงกันข้ามทีนี้คนที่มีเจตคติแบบนี้ว่ามุ่งหวังผลสาเร็จด้วยการจะทําด้วยความเพียรพยายามแล้ว mm hmm. เขาจะมีความนับถือในเทพ,พเจ้าหรืออะไรก็ตามตอนนี้จะไม่สู้เป็นปัญหา เพราะสิ่งนั้นจะยังให้ไม่ได้คําตอบแม้วิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่ได้คําตอบเรื่องนี้ชัดเจนไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็ได้แต่เป็นอยู่ในความเชื่อแม้วิทยาศาสตร์จะพูดถึงเรื่องเทพเจ้าเทวดาก็พูดในความเชื่อเช่นเดียวกันว่าเชื่อหรือว่ามีหรือเชื่อว่าไม่มีคือเป็นสิ่งที่ยังต้องพิสูจน์กันอยู่นี้ในขณะเน,นี้ถ้าไม่ให้เจตคติที่ถูกต,ต้องมนุษย์จะไม่รู้จักดําเนินชีวิตก็จะมีมนุษย์อยู่สองพวกก็คือว่าหนึ่งพวกที่ว่าปฏิเสธเลย และก็อีกพวกหนึ่งก็คือว่าก็หวังผลจากสิ่งที่ศักดิทธิ์มีอำนาจโดยบรรดาหรือเทพเจ้าเหล่านั้นต่อไปมีสองพวกแล้วก็มนุษย์ก็จะมีอยู่ในกระบวนการวิทยาศาสตร์ก็จะนึกว่าจะต้องพิสูจน์ว่ามีหรือไม่มีแล้วมนุษย์ก็จะพูดกันถึงเรื่องเทพเจ้าเทวดามีหรือไม่มีแต่ถ้าเป็นเจตคติแบบพูดแล้วเรื่องมีหรือไม่มีจะตัดไปได้ทันทีเพราะว่าเทวดาจะมีหรือไม่มีก็จะไม่กระทบกระเทือนต่อการดาเนินชีวิตของมนุษย์ เพราะมนุษย์ถือหลักอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการเป็นผลสาเร็จจะต้องให้เกิดขึ้นด้วยการลงมือกระทาเพราะฉะนั้นเราไม่หวังการช่วยเหลือจากเทพเจ้าแม้จะเทวดามีจริงชาพุทธก็ไม่ได้หวังให้เทวดามาต้องช่วยโดนบันดานให้เพราะชาวพุทธก็จะมองว่าเทวดาก็เป็นสัตว์โลกร่วมกับเราเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเช่นเดียวกันเป็นเพื่อนร่วมสังสารวัฏเราอาจจะอยู่กันแล้ว พุทธศาสนาก็จะให้วางเจตคติด้วยว่าให้มีความรู้สึกที่ประกอบด้วยเมตตาและไม่รีธรรมต่อกันหากว่าเทวดามีจริงเราก็มีเมตตาแต่เทวดามีไมตรีต่อเทวดามีความเคารพนับถือไม่ดูถูกดูหมิน่นแต่แม้จะมีจริงเราก็ไม่ได้ไปหวังผลอ้อนวอนจากเทวดาเราไม่หวังให้เทวดามาดนบันดาลอะไรให้เราเพราะฉะนั้นเทวดาจะมีหรือไม่มีก็จะไม่กระทบกระเทือนต่อการดาเนินชีวิตแบบพุทธศาสนา อันนี้คือคําตอบแบบเจตคติแบบพุทธซึ่งในขณะนี้มีสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถจะพิสูจน์ได้แต่ว่าถ้าถือเจตคติแบบพุทธแล้วเราจะมีคําตอบในการดําเนินชีวิตตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องไปพวงกับคาตอบที่ว่ามีหรือไม่มีนั้นนนั้นเทวดาจะมีหรือเทวดาจะไม่มีชาวพุทธก็ยังปฏิบัติดําเนินชีวิตของตนตามปกติคือทําความพยาย,ยามในการกระทําของตนเองเพื่อจะสร้างผลสําเร็จที่ประสงค์ ให้เกิดขึ้นอันนี้คือเจตคติแบบพุทธซึ่งนํามาใช้ในการดําเนินชีวิตนี้เป็นแง่ที่หนึ่งที่อาจารมาขอนามาพูดในที่นี้ก็ขอให้พิจนารณานเรื่องนี้ให้จริงจังว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่การพูดเรื่องเทวดาเป็นต้นเรื่อง,งอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไรต่ะไรก็ไม่ได้พูดด้วยเจตคติแบบพุทธหรือวิเทศร์ที่ถูกต้องมัวเถียงกันอยู่ว่าเทวดามีหรือไม่มีถ้ามีก็ต้องอ่อนวอนอะไรไปเลยซึ่งที่จริงนั้นจะมีหรือไม่มีชาวพุทธก็ไม่ต้องอ่อนวอนอยู่แล้วอันนั้น เหมือนอย่างกระเสือกระช่างอยู่ในปา่าก็อ,อยู่กับเราก็เป็นมิตรกันเราก็พยายามไม่เบียดเบียนเขาแต่พยายามอยู่ในโลกอย่างเพื่อนร่วมโลกนี้ก็คือลักษณะที่พูดจากเจตสติแบบวิทยาศาสตร์มาสู่เจตสติแบบพุทธศาสตร์แม้แต่พูดเรื่องเจตสติวิทยาศาสตร์อย่างเดียวก็กินเวลาไปมากมายแล้วเพราะฉะนั้นอีกสองหัวข้อก็คงไม่มีโอกาสได้พูดแต่ก็จะขอพูดหัวข้อไว้สั้นๆนิดหน่อยในที่นี้ ข้อต่อไปก็คือเรื่องคิดเป็นพูดเป็นทําเป็นและแก้ปัญหาเป็นในปัจจุบันนี้วงการศึกษาเราพูดกันมากถึงการคิดเป็นทําเป็นและแก้ปัญหาเป็นอันนั้นก็เป็นสิ่งที่สําคัญมาาแต่ปัจจุบันนี้เราก้าวเข้าสู่ยุคข่าวสารข้อมูลแม้ว่าเมืองไทยเรานี้จะยังห่างไกลที่เรายังคงไม่เข้าสู่ยุคข่าวสารข้อมูลได้จริงเพราะเรายังปรารถนาจะเป็นนิกจะเป็นแค่ประเทศวิทยาศาสตร์ไอ้เป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ โดยทั่ไปอุตสาหกรรมใหม่นี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในด้านจักรกลเป็นสําคัญอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมาสนับสนุนการผลิตด้วยจักรกลในด้านอุตสาหกรรมนี้ในการที่เรายังไม่เข้าถึงยุคข่าวสารข้อมูลแต่ยังไงก็ตามข่าวสารข้อมูลและความเจริญในยุคนี้ได้มีทิพผลมีผลต่อเรามากความเจริญในยุคข่าวสารข้อมูลนี้ มันจะทําให้การผลิตหรือการทาเนี่ยมีความสําคัญน้อยลงมนุษย์ในยุคนี้นั้นบางทีไม่ต้องไปลงมือทําแต่ใช้วิธีใช้สื่อสารเป็นนใช้วิธีสั่งการเอาก็ทําให้เกิดการผลิตตามที่ประสงค์ได้แต่สิ่งที่มีความสําคัญเพิ่มขึ้นในยุคข่าวสารข้อมูลก็คือการสื่อสารการสื่อสารนี้มนุษย์จะต้องรู้จักสื่อสารให้เป็นด้วยผู้ที่จะดําเนินชีวิตได้อย่างดีในยุคนี้ จะต้องสื่อสารเป็นภาษาเก่าของเราก็คือพูดเป็นการที่พูดเป็นนี้ไม่ใช่หมายความจะพูดพูดอย่างเดียวแต่หมายถึงว่าต้องรู้เข้าใจเช่นรู้เข้าใจข่าวสารฟังเป็น,นสิ่งที่เขาเขียนมาบอกมาพูดมาข่าวสารต่างๆข้อมูลต่างๆที่เข้ามาเรารู้จักรวบรวมเป็นเรารู้จักที่จะจัดสารเลือกคัดวินิจฉัยแล้วนํามาถ่ายทอดเป็นการสื่อสารเป็นจะมีความสําคัญมากในยุคต่อไปเพราะฉะนั้น คำเก่าที่ว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นสีนี้อาจจะกลับมาอีกัณะพูดเป็นนี้ก็น่าจะกลับเข้ามาอยู่ในคติของการศึกษาด้วยก็คืออาจจะบอกว่าคิดเป็นพูดเป็นทําเป็นแก้ปัญหาเป็นหรืออาจจะบอกว่าคิดเป็นสื่อสารเป็นทําเป็นและแก้ปัญหาเป็นถ้าสื่อสารเป็นนี่เป็นภาษาสมัยใหม่ความจริงก็มาจากพูดเป็นนั่นเองอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งในขณะที่เราจะต้องก้าวให้ทัน ก้าความเจริญในโลกปัจจุบันนี้ซึ่งไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ก้าวให้ทันเท่านั้นเมืองไทยถ้าจะให้เจริญจริงเราจะไปคิดแต่เพียงก้าวให้ทนันเราจะต้องคิดในแง่ก้าวไปเป็นผู้นําด้วยเมืองไทยนี่มีเจตคติลักษณะจิตใจในแง่เป็นผู้ตามและผู้รับเป็นเคยตัวปัจจุบันนี้เราไม่รู้ตัวเลยว่าภาพคิดของเราเนี่ยเป็นไปลักษณะเขาผู้ตามและผู้รับแม้แต่มองด้ววิทยาศาสตร์มองเทคโนโลยีก็มองในทัศนคติเจตคติแบบผู้ตามและผู้รับ เป็นแบบอันคอนแทคไม่รู้ตัวเลยเป็นไปโดยจิตไร้สำนึกมันให้เป็นไปโดย, Aw huh. ial, โดยจนกระทั่งลืมไปว่าที่จริงนั้นเราจะต้องเป็นผู้นำและเป็นผู้ให้ด้วยค้าหากเราจะสร้างความจริญที่แท้จริงแล้วเราจะต้องสร้างลักษณะจิตใจขึ้นมาใหม่ให้เป็นผู้นำและผู้ให้ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างนี้เท่านั้นที่จะสร้างประเทศไทยให้เป็นประเทศที่พัฒนาได้จริงจัง และก้าวไปสู่สังคมของอารยประเทศที่มีความเจริญอย่างแท้จริงอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งและอีกเรื่องหนึ่งที่บอกไว้จะเป็นหัวข้อก็คือเรื่องแนวคิดแบบองค์รวมอันนี้จะขอพูดให้สั้นนิดเดียวก็คือว่าอันนี้ที่จริงมันก็มาจากเรื่องแรกนั่นเองคือเจตนติแบบวิทยาศาสตร์อันนี้มันพันกันหมดทั้งสามหัวข้อแต่ในเวลานี้ไม่มีโอกาสที่จะไปลงข้อสรุปมาเห็นว่าสามหัวข้อที่ตั้งไว้เนี่ยมันโยงเป็นเรื่องเดียวกันอย่างไร มนุษย์นั้นที่พัฒนาวิทยาศาสตร์ขึ้นมานั้นมีความคิดอย่างหนึ่งว่ามีมนุษย์เนี่ยจะต้องพิชิตธ,ธรรมชาตนะิเราจะต้องเอาชนะธรรมชาติเพราะว่าาธรรมชาตินี้เหมือนมาทําให้เราเนี่ยมีความติดขัดนะทําให้เกิดภัยอันตรายเรา,าไม่สามารถจะหาความสุขได้เต็มที่เราจะต้องบังคับควบคุมธรรมชาติจากสรรธรรมชาติได้ให้เป็นไปตามที่ประสงค์ให้ธรรมชาติมารับใช้สนองความต้องการของเราแล้วเราก็ พยายามพิชิตธรรมชาติเราก็สร้างความเจริญแม้แต่ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้นมาอันนี้เป็นแนวความคิดที่เป็นมาแต่เดิมซึ่งแนวความคิดนี้มาจากพื้นฐานของการมองโลกการมองสิ่งทั้งหลายมนุษย์ในยุคที่คิดเอาชนะธรรมชาติมองอะไรอย่างไรคือในโลกนี้มีสิ่งต่างๆแ,แตกต่างหลากหลายกันสิ่งต่างๆที่หลากหลายแตกต่างหลากหลายต่างพวกต่างประเภทนี้มนุษย์มองอย่างไร ทัฒนคกติที่นำไปสู่การพิชิตธรรมชาตินั้นมองความแตกต่างหลากหลายว่าเป็นความขัดแยง้งดังนั้นมนุษย์กับธรรมชาติเป็นต้นก็แตกต่างกัน mm. มันจะช่วงช่วงทิงผลประโยชน์กันถ้าธรรมชาติชนะเราแย่ถ้าเราชนะธรรมชาติแล้วเราก็สบายดังนั้นนำไปสู่การแข่งขันช่วงชิงแย่งผลประโยชน์แม้แต่ในระหว่างมนุษย์เพราะเรามองความแตกต่างหลากหลายว่าคือความขัดแยง้งตอนนี้ นิทัศนะนี้ซึ่งนําไปสู่การพิจิตธรรมชาตินั้นได้ทําให้เกิดโทษเกิดภัยอันตรายขึ้นมาจากการที่ธรรมชาติกับมนุษย์เป็นศัตรูกันแล้วก็อันตรายก็เกิดขึ้นแต่แก่ตัวมนุษย์เองตอนนี้กําลังต้องหันไปสู่แนวความคิดอีกอย่างหนึ่งคือการมองว่าความแตกต่างหลากหลายนั้นคือความเป็นส่วนเสริมเติมเต็มให้แก่กันขอให้มองดูมันก็มองได้ทั้งสองอย่าง มองอีกอย่างหนึ่งความแตกต่างหลากหลายคือการเป็นส่วนเสริมเติมเต็มให้กกันเมื่อมองอย่างนี้แล้วแทนที่จะนําไปสู่การแข่งขันช่วงชิงก็นําไปสู่การประสานตรงลืนการที่ต้องรู้จักจัดสรรสิ่งต่างให้มาประสานตรงตื่นและเกิดกูลซึ่งกันและกันแล้วผลดีจริงจะเกิดขึ้นกับชีวิตมนุษย์การศึกษาจะมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นสําคัญเพราะการศึกษานั้นเป็นการพัฒนามนุษย์เริ่มแต่แต่พัฒนาสติปัญญา พัฒนาเจตคติพื้นฐานนี้เป็น้นไปอายุคที่ผ่านมามนุษย์ได้รับผลร้ายจากเจตคติที่มองความแตกต่างหลากหลายเป็นความขัดแยง้งต่อไปนี้เราก็จะพัฒนาใหม่โดยมองความแตกต่างหลากหลายเป็นการมีส่วนเสริมเติมเต็มให้เกิดกันซึ่งนําไปสู่ทัศนะาแบบประสานสมปลืนาการที่เราจะให้การศึกษามนุษย์นี้เราก็มองเห็นความจริงที่ว่าในธรรมชาติหรือใน สิ่งแวดล้อมรอบตัวนั้นแม้แต่ชีวิตมนุษย์เองกับสิ่งแวดล้อมนั้นมันมีความแตกต่างลาหลากหลายอยู่ทั่วไปมันมีทั้งความขัดแย้งและความประสานกลมกลืนถ้าหากว่าความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งทั้งหลายไม่เป็นไปด้วยดีแล้วความแตกต่างนั้นจะทําให้เกิดความขัดแย้งแต่ถ้า,าว่าเราจัดให้ดีแล้วความแตกต่างนั้นมาเป็นส่วนประสานกลมกลืนและเกื้อกูลซึ่งกันและกันเสริมเติมเต็มกันก็เกิดประโยชน์ นั้นการศึกษาก็คือการที่พัฒนามนุษย์ให้เป็นผู้มีความสามารถในการที่จะทําให้เกิดความประสานกลมกลืนทําให้ความแตกต่างหลากหลายกลายเป็นความประสานกลมกลืนแทนที่มันจะกลายเป็นความขัดแย้งและเกิดโทษเราก็จัดสรรให้มันประสานกลมกลืนเป็นประโยชน์เสียเพราะนั้นความหมายของการศึกษาในยุคนี้จะเน้นคือจะไม่พูดว่าการศึกษาคือการพัฒนาคนสมมติว่าจะให้ความหมายของการศึกษาเป็นการพัฒนา เราจะไม่พูดทวนๆโวนๆว่าการศึกษาคือการพัฒนาคนแต่เราจะพูดว่าการศึกษาคือการพัฒนาคนให้มีความสามารถที่จะทําให้ความแตกต่างหลากหลายกลายเป็นความประสานกลมกลืนเมื่อความประสานกลมกลืนเป็นไปได้ดีแล้วทุกอย่างได้สัดส่วนเกิดภาวะที่เรียวกว่าดุลยภาพแล้วก็เป็นไปได้ดีชีวิตมนุษย์ก็เป็นปกติสุขด้วย เพราะฉะนั้นในยุคนี้เขาจะเน้นความคิดแบบดุลยภาพสมดุลบาลานแล้วก็ความคิดแบบองค์รวมมีความคิดเรื่องโฮลิสติกวิวพัฒนาขึ้นมาอันนี้ก็เป็นแนวความคิดที่ที่เราจะได้ยินว่าในยุคไม่นานมาน,นี้จะพูดกันมากถึงคำว่าครบวงจรในวงการทํางานต่างๆบอกว่าทําอะไรต้องทําให้ครบวงจรต้องพูดกันเกลือไม่กี่ปีนี้เองอันนี้เป็นแนวความคิดในเข้าในแนวที่เรียกว่าทัศนะแบบองค์รวม ึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่นี้ความคิดแบบภูรนาการก็อยู่ในแนวนี้ขณะนี้แนวคิดนี้กําลังเติบกาลังฟุ้งขึ้นมาแต่ว่าเราจะต้องจับให้ถูกแต่พื้นฐานของมันก็คือการมองความแตกต่างหลากหลายมีใช่เป็นความขัดแยง้งแต่ว่ามันเป็นไปได้คือความแตกต่างหลากหลายนั้นเป็นไปได้ทั้งทางขัดแย้งและกลมกลืนถ้ามันไม่อยู่ในภาวะดุลยภาพมันก็ทําให้เกิดความขัดแยง้งและจะทาให้เกิดผลเสียเพราะฉะนั้นมนุษย์ จะมีการศึกษาพเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้สามารถที่จะมาจาัดสรรให้องค์ประกอบต่างๆนี้มันเข้ามาสัมพันธ์กันอย่างประสานกลมกลืนและเตอกูลซึ่งกันและกันโดยมีดุลยภาพและผลดีก็จะเกิดขึ้นเพราะนั้นมนุษย์ในยุคนี้จะทําการพัฒนาไม่ใช่พัฒนาเฉยๆแต่การพัฒนาไปอย่างให้เกิดความประสานกลมกลืนด้วยเช่นให้มนุษย์สามารถประสานกลมกลืนกับธรรมชาติเป็นต้นการพัฒนาได้สร้างความเจริญได้เป็นความเก่งกาจอย่างหนึ่งแล้ว แต่ต่อไปนี้ถือว่าไม่พอการพัฒนาที่จะให้ประสานกลมกลืนได้ด้วยนั้นเป็นสิ่งที่ยากกว่ายากกว่ามากมายยุคที่แล้วมาเราสามารถพัฒนาได้มากมายแต่มันไม่ประสานกลมกลืนต่อไปนี้ทําไงจะทั้งพัฒนาด้วยแล้วให้เป็นไปอย่างประสานกลมกลืนด้วยเป็นสิ่งที่ต้องการและท้าทายสติปัญญาของมนุษย์เป็นอย่างยิ่งนั้นความสําเร็จของการศึกษาก็คือการช่วยให้มนุษย์พัฒนาตนเองที่จริงการศึกษาไม่ใช่ตัว เราไม่พูดว่าเราไปให้การศึกษาคือไปพัฒนาคนแต่เราไปช่วยให้คนเขาพัฒนาตัวเองการศึกษาคือการช่วยให้คนได้พัฒนาตนเองให้มีความสามารถในการที่จะทําให้ความแตกต่างหลากหลายกลายเป็นความประสานกลมกลืนและเกื้อกูลซึ่งกันและกันและอันนี้ก็จะนําไปสู่ความพัฒนาที่ถูกต้องความเจริญงอกงามที่ถูกต้องซึ่งในการพัฒนาอย่างนี้เราจะนําเจตคติทางวิทยาศาสตร์หรือเจตคติแบบพูดมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ซึ่งในเจตคตินั้นก็จะมีลักษณะสําคัญอันหนึ่งก็คือการคิดเป็นสื่อสารเป็นทําเป็นและแก้ปัญหาเป็นวันนี้ก็ไม่มีโอกาสที่จะอธิบายในหัวข้อสองข้อหลังได้มากมายก็จะขอยุติเพียงเท่านี้นก็เกินเวลาของที่ประชุมไปมากมายที่ประชุมนั้นกําหนดการจะมีการนั่งสมาธิเดินจงกรมได้ซ้ําแต่เรภาพคิดว่าไม่มีแล้วเพราะว่าผู้ที่มาแสดงธรรมเทศนาหรือปาฏิถานี ได้พูดเกินเวลาของที่ประชุมแล้วก็กินเวลาของสมาธิละจงกรมไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านจะพิจารณาอย่างไรก็สุดใจะเห็นสมควรก็รถือว่าสมาธิละจงกรมก็อาจจะให้รวมอยู่ในนี้ไปเลยที่ทําใจเป็นสมาธิในการฟังก็ทำอภเทศนาเพราะถ้าหากว่าทาใจเป็นสมาธิแน่ๆในสิ่งที่ฟังได้ก็จเจริญทำอยู่ในตัวอยู่แล้ววันนี้อาจารภาพก็ขออนุโมทนากครั้งหนึ่งในการที่ ท่านอธิบดีกรมสามัญศึกษาท่านได้มีความดำริอันเป็นกุศลได้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มาอยู่ในที่ประชุมนี้เริ่มตั้งแต่อากาศยังดีสบายสดชื่นผ่องใสแต่บัดนี้แดดพรอาทิตย์ก็ขึ้นกล้าจับจ้าแล้วทําให้ที่ประชุมชักจะไม่ค่อยสบายเพราะฉะนั้นอย่างน้อยว่ากายชักจะไม่สบายก็ขอให้ใจสบายไว้ก่อนอันเภาพก็ขอให้ความตั้งใจดีเป็นกุศลน,นี้ มีไมตรีทำมีเมตตาจิตต่อกันนี้เป็นความชุ่มฉ่ำยินในภายในที่รองรับที่ทำให้มีความเย็นอยู่เสมอตลอดเวลาแล้วก็ขออารัธนาคุณพระรัชนีรัยมาอยวยพรใดท่านทั้งหลายในขณะที่เรามานั่งประชุมในที่นี้อันเป็นที่เรียกว่าพุทธมณฑลหน้าองค์พระประธานซึ่งเป็นสิรีมงคลแล้วก็ขอให้คุณพระรัชนัไรจง ปกปักรักษาอวยพรแก่ท่านทั้งหลายขอทุกท่านจงได้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งพร้อมด้วยกําลังกายกําลังใจกําลังปัญญาในการที่จะด,ดำเนินชีวิตในการประกอบกิจอาชีพการงานให้บรลรลุความสําเร็จความก้าวหน้าความรุ่งเรืองงอกงามและจงมีความร่มเย็นในธรรมของระสมมาสัพพุทธเจ้าตลอดการเป็นนิสโดยทั่วกันทุกท่านเทอญขอ แสดงพระธรรมเทศนาเกินกเวลาแล้วขอยุติลงจเพียงท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ยะตถาวาริวะาผาูราปริปูเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานอุปกับปติ อิทิตังปฏตติตังตุมหังคิปะเมวัสมิชตุสัพเพปุรเรนตุสังกัปปาจันทโทปนะระโสยทามณิชโชติรโะโสยทาสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัส,สตุมาเตภวัตวันตราโยสุขีทีกายุโกภวัะ อาภิวาธนาีลิสานิจ่างมุทธาพจายิโนจัดตารวธรรมาวัทันตีอายุวันโนสุข้างพลังพลังต้องมีโมนเทศอีกครั้งแล้ว <laughs>